หลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์และเป็นที่ติดตามของเหล่าแฟนคลับกันมาสักพักใหญ่กับโปรเจกต์มินิซีรีส์วายที่ตอนนี้กล้าพูดได้แล้วว่าไม่ใช่โปรเจกต์มินิอีกต่อไป เมื่อทางค่าย Well Thailand นำทีมผู้บริหารเปิดตัวด้วยงาน Born to be Y The Series Soft Fan Meeting and Opening Show ซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของทางค่าย Well Thailand แล้ว ยังเป็นการจัด Soft Fan Meeting เบาๆ เพื่อเปิดตัวแนะนำนักแสดงซีรีส์เปลี่ยนฝันเป็นนาย Born to be Y The Series ทั้ง สิบแปด คนได้เจอแฟนคลับอย่างเป็นทางการ ก่อนเดินหน้าโรดโชว์และเตรียมเปิดกล้องผลิตให้เราได้ชมกันทันก่อนปลายปีแน่นอน
ก็สวัสดีครับ ก็เตรียมตัวกันมาระยะเวลาพอสมควรนะครับ กับงานจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นการเปิดตัวค่ายเวลไปด้วย แล้วก็เปิดตัวน้องๆ Born to Be Wild The Series นะครับ ผลงานชิ้นแรกของ Well Thailand นะครับ ก็ทุกคนเตรียมตัวทุ่มเทกันมาเต็มที่สำหรับงานในวันนี้ครับผม ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะครับ กว่าที่จะครบทั้ง สิบแปด คนนะครับ ก็เราเริ่มตั้งแต่ สิบสอง คนก่อนตอน casting โปรเจกต์นี้เริ่มมาปลายปีอ่าปลายปีที่ผ่านมาเนาะจริงๆ เราจะมีนักแสดงนำ Born to Be Wild The Series สิบสอง คน ไปไปมาๆก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนงานนี้เลย ค่อยๆ ขยายสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เราสรุปที่ สิบแปด คน บทก็มีการปรับพร้อมสำหรับน้องๆทั้ง สิบแปด คนแล้วครับผม เข้าที่แล้วครับ คิดว่าอยู่กับที่แล้ว แล้วก็ สิบแปด คนตอนนี้พร้อมเต็มที่แล้ว เกินครึ่งแล้วครับ เหลือแค่ออกกองในเดือนกุมอ่ากรกฎาคมที่ถึงนี้แล้วครับอ่าอย่างที่เคยทราบก็คือจริงแล้ว Born to Be Wild จะ on air พฤษภาที่ผ่านมา แต่ด้วยปัญหาเรื่องบทนะครับทำให้เราต้องเลื่อนเวลาออกไปนะครับ ตอนนี้กำหนดการ on air อยู่ที่กันยายนนะครับ แต่ว่ากรกฎาคมที่เปิดกล้องแล้ว เราก็จะมีช่วงเวลาเดือนนี้ครับมิถุนากรกฎาคมสองเดือนที่เราว่างกัน โดยที่นอกจากน้องๆจะเวิร์กช็อปแล้วเนี่ย เราจะมีโรดโชว์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ตอนนี้ก็จะมียุโรป เอเชีย อเมริกาที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก็เลยดึงเอาอีเวนต์กิจกรรมเนี่ยมาแนะนำน้องๆกันก่อนในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นน้องๆได้พบกับพี่ๆสื่อเยอะขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ครับผม ครับจริงๆก็ตอนแรกเนี่ยจะจัดเป็นงานเปิดตัวน้องเล็กๆ ในกลุ่ม Meeting Fan Club เนาะแต่ก็ไหนๆเป็นโปรเจกต์แรกของ Well Thailand แล้วนะครับ ก็เลยมีการคุยกันว่าจัดเป็นงานเปิดตัวขึ้นมาเลย แล้วก็แน่นอนว่าพูดถึงซีรีส์วายก็จะนึกถึงเรื่องของแฟนมีตใช่ไหมครับ ก็จะเป็นงาน soft fan meet ก่อนละกัน เป็น soft fan meeting and opening show ก็ soft soft ก่อนครับเป็น soft soft ก่อนครับผม ด้วยความที่ Born to be Wild The Series นะครับ เป็นซีรีส์ที่อ่าไม่ได้มาจากนิยายครับอ่ จุดแตกต่างของซีรีส์เราเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการเขียนบทที่ปรับตาม character ของน้องๆเนื้อหาของซีรีส์ที่เป็นกึ่งๆเรียลลิตี้นะครับโดยที่เป็นเรียลลิตี้ที่ ถูกดึงมาจาก character ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวความน่าสนใจของเด็กทั้ง สิบแปด คนในเรื่องเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับยังไงก็มีอะไรสนุกสนุกมีหลากหลายรสชาติให้ได้ชมกันแน่นอนครับผมต้องบอกว่าเราทำซีรีส์จริงๆแล้วเราเราอยู่เบื้องหลังการทำซีรีส์ของเรื่องอื่นๆมาด้วย หรือว่าหนังหรือว่าละครหรือว่าในวงการหลายๆอย่างนะครับ เรามองว่าเราไม่ได้แข่งกับซีรีส์เรื่องไหนไม่ได้แข่งกับใคร สิ่งที่เราทำคือเราอยากนำเสนอในสิ่งที่เราอยากทำอยากนำเสนอ และทุกคนที่เข้ามาตอนนี้คือคนที่มีใจหรือมีอะไรที่อยากจะนำเสนอ อ่าด้วยความที่แบบที่บอกคือบทคือ character ของน้องๆเองด้วย ก็เลยนำเสนออะไรได้ได้มากขึ้น แล้วก็มีความสนุกของความที่มีความ real แฝงอยู่ด้วยครับผมครับก็ตอนนี้โปรอิมเพสกลับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงนะครับ ก็จะมี Well Thailand เป็นค่ายน้องใหม่จริงๆ ไม่ได้มีแค่ซีรีส์เรามีซิงเกิลเพลงด้วยที่ปล่อยออกมาอย่างเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเราปล่อยซิงเกิลเพลงแรกของก็เป็นนักแสดงเหมือนกันของออโต้เกรนนะครับก็มีเพลงปล่อยออกมาเป็นเพลงแรก ชื่อว่าติดที่เราเป็นเพื่อนกัน ซึ่งอาจจะลิงก์อะไรกับซีรีส์หรือเปล่า หรือไม่ลิงก์หรือเนื้อหาเป็นไงอะหาฟังได้แล้วนะครับแล้วก็ Well Thailand ก็จะพยายามทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น organize งาน พี อาร์ โฆษณาเพลงนะครับหรือว่าอื่นๆอีกนอกจากซีรีส์ก็ติดตามกันได้ครับผม ก็ยังไงฝาก Born to be Wild The Series นะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง Well Thailand แล้วก็เชื่อว่านอกจากความตั้งใจของทีมงานทุกคนแล้วเนี่ยความตั้งใจของน้องๆทุกคนเนี่ยมาเต็มมากนะครับ แล้วก็ ผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่บอกจนถึงวันนี้ได้ สิบแปด คนที่เราเชื่อว่าเราจูนตรงกันเคมีตรงกัน แล้วก็มีใจตรงกันละ เราก็จะจับมือกันก้าวไป แล้วก็จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุด ก็ยินดีรับคำติชมทุกอย่างแนะนำกันได้ ก็ยังมีอะไรก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผม
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงนำจาก
Born to be Wild The Series
ได้ครับวันนี้คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆทุกคนคือเยอะมากๆ แล้วก็เป็นงานแรกของพวกเรา Born to be Wild
ใช่ครับ จริงๆ ตอนนี้ก็สนิทกันมากๆแล้วครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็วุ่นวายกันไปหมดเลย
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
มีความตื่นเต้นนิดนึงครับ แล้วก็พวกเราอ่ะเนื่องจากพวกเรามีการเวิร์กช็อปอะไรต่างๆ ในทั้งร้องเต้นแล้วก็รวมไปถึงการเข้า moment ต่างๆอ่ะมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
ใช่ครับผมรวมถึงที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีการออกอีเวนต์ต่างๆนะครับผมทำให้พวกเราทั้ง สิบแปด คนสนิทกันมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ชื่อไทยเราก็เปลี่ยนฝันเป็นนาย Born to be Wild The Series นะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้เราก็ติดชื่อ Born to be Wild กันไปแล้วนะ
ติดจริง ๆ ครับ ติดจริง ๆ เมื่อกี้
ก็จริงๆแล้วนะครับเออพี่เอ๋ทีมงานแล้วก็คนเขียนบทนะครับได้ส่งชื่อมาให้พวกเราเนี่ยได้คัดเลือกประมาณ สามถึงสี่ ชื่อ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยโหวตแล้วสุดท้ายก็ได้มาเป็นชื่อเปลี่ยนฝันเป็นนาย Born to be Y The Series ครับ
คือในเรื่องนี้นะครับจุดเริ่มต้นก็คือพวกเราอ่ะมันมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงครับก็เลยมา cast audition ในรายการนี้ แต่พออยู่ไปมาๆครับเราได้ ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นมันเกิดจากความสนิทครับ แล้วก็ อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นความรักก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
ครับฝากฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับ เป็นซีรีส์เรื่องเดียวใน ชื่อ Born to be Wild The Series นะครับ ก็ทุกคนจะจดจำไปตลอดนะครับ Born to be Wild The Series นะครับ
จดจำเลยเหรอ
แล้วต้องจดจำนะครับต้องจำผมอ้อนแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ